โอเคเรามาถึงกันแล้วนะคะ แม่โอพามาหน้าหาดของโรงแรมเนาะเบลล่าวิลล่าคาบาน่านะคะ ข้างๆเขาจะมีเป็นซีฟู้ดด้วยนะคะร้านอาหารซีฟู้ดด้วย ข้างโรงแรมเลย อ่ะเก็บบรรยากาศไปทำคลิปให้ พี่ๆดูหน่อย ปลาเขากลัวแดดเขากลัวดำ อ่ะลูกเอาไปใกล้ๆหน่อยไหม เอาเพลินไม่ออกไปดูใกล้ๆเหรอลูก จะกัดแต่ใบไม้ค่ะลูกสาวแม่โอ ไปไปลูกกลับระเบิด เพราะมันมีหมาจรไง
ไง เหนื่อยป่ะเนี่ย น้ำก่อนไหม
เห็นไหมเดี๋ยวต้องกลับไปหัดเข้าสายจูงใหม่ น้องยังน้องยังเดินสายจูงไม่เป็น เอาข้ามสิมากินข้ามได้ เออ ไปไปเข้าข้างในก่อนร้อน ตอนนี้เราเข้าห้องพักกันแล้วนะคะ อ่ะปวดหน่อย อันนี้ห้องพัก นะคะ ไม่อนุญาตให้น้องหมาขึ้นเตียงเนาะ อ่า อย่างของแม่โอเนี่ย ก็ เตรียมผ้าปูที่นอนปลอกหมอนมาเองสำหรับปูทับที่นอนของโรงแรม เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะแอบกระโดดขึ้นไปตอนไหนเนาะ อ่า นี่คือ บรรยากาศตรงระเบียงห้องเรา เราห้องเราพักชั้นสองค่ะ ก็จะเจอสระว่ายน้ำเมื่อกี้ที่ที่ไลฟ์สดให้ดูอะเนาะ อ่า มีทางเดินจากหน้าห้องลงไปเลยส่วนตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสระเล็กสระใหญ่เนาะ โซนสระใหญ่นี่ห้ามหมาไปเดิน อย่าห้ามใกล้เคลียร์เคียง แต่โซนสระเล็กอยู่ได้ค่ะ โซนสระเล็กจะเป็นโซนของหมานะคะนู่นนะฝั่งนู้น
หมาแต่ไม่ได้
แต่ว่าหมาก็ลงเล่นไม่ได้นึกออกไหมโซนที่พักของคนมีน้องหมามาเราพูดอย่างนี้สระเล็กอะ แล้วก็อันนี้ในห้องแม่โอ๋ก็ว่าห้องพักโอเคนะคะ ใหญ่กว้างใหญ่ดีค่ะ เนี่ย แล้วก็ สะอาดสะอ้านดีค่ะ นี่ เราเตรียมของเรามากล่องหนึ่งแบบนี้ <laughs> อุปกรณ์ทั้งหมาทั้งคนอยู่ในกล่องนั้น ก็จะมีตู้เย็น มินิบาร์เล็กๆให้ มีที่ล้างชาม มีห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำ สะอาดสะอ้านค่ะ นี่ค่ะ เนาะ คืนนี้เราจะนอนที่นี่คืนหนึ่งเนาะ นี่แต่ว่า no smoking นะคะ สำหรับคนสูบบุหรี่อย่างป๊าต้องไล่ออกไปสูบข้างนอกค่ะ อ่ะไป ไปอะอยากรู้อยากเห็นหรอป๊าเขาจะชงกาแฟ
จริงเปล่า
หืม
เดินไปสิ
อืม
อิสระแล้วก็เดินมานี่ไงที่บ้าน
เอาสิเดินไปสิ
ปล่อยไม่ล่ามแล้ว
ไม่ลองไม่ล่ามแล้วก็อิสระไปสิคะคุณ เดี๋ยวแม่จะเอาผ้าปูที่นอนแม่มาคลุม ตัวนี้ก่อน อืม อ่าเลียเข้าไปแทะเข้าไป